ต้องบอกว่าอลังการสุดๆเลยนะครับสำหรับของขวัญวันเกิดอายุครบ 34 ปีของนักร้องหนุ่มตรี ชัยณรงค์นะครับซึ่งก็ตรงกับวันที่ 29 ที่ผ่านมาในแหละกันยายนนะครับแฟนคลับจัดเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ไปหนักทั้งช่อดอกธนบัตรมอเตอร์ไซค์สมกับฉายามาลัยเงินล้านเจ้าตัวเนี่ยก็ได้บอกว่าไม่คิดว่าจะมีคนทำให้ขนาดนี้เซอร์ไพรส์มากโดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ถูกใจนะแล้วก็ตั้งใจจะซื้อเองแหละความจริงแล้วก็ปรึกษาผู้จัดการแล้วว่าจะซื้อพอถึงวันเกิดแฟนคลับซื้อมาให้เกรงใจแหละแล้วก็อยากขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
โอ้
สวัสดีค่ะ ตรีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะวันเกิดเพิ่งผ่านไปเองเห็นแฟนคลับจัดหนักจัดเต็มมากเลย
ตกใจ คือตกใจมากๆครับเซอร์ไพรส์อยู่เพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดเนาะเราก็
เออ เออ
คิดว่าปีนี้คงจะไม่ได้เจอกันเหมือนทุกๆปีที่เราเคยจัดในวันเกิด ศิลปินดาราเหมือนแบบศิลปินนักร้องน้องๆมาให้จะมาให้กำลังใจเราเหมือนทุกปีแต่ปีนี้ก็คือแบบมันจะไม่ได้เจอกันเพราะด้วยสถานการณ์โควิด ก็กะว่าปีนี้คงจะแบบเงียบๆคงไม่มีอะไรเราก็แค่ร้องเพลงให้แฟนคลับดู
เออ
แต่ได้ชมผ่านไลฟ์สดเอาคงไม่ได้มาเจอกัน
เออ
ก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะมี ของขวัญหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่เขาก็ซุ่มทำให้กันก็เลยรู้สึกตกใจอยู่ครับ
ค่ะเห็นแบบมีโปรเจกต์ป้ายโปรเจกต์วันเกิดตามรถแบบตุ๊กๆด้วย <laughs> มีด้วย
อันนั้นยิ่งตกใจเลยเพราะผมไม่เคยมีอะไรแบบนี้ผมแบบไม่คิดว่าเขาจะทำให้เรา
มีรถมอไซค์ด้วยนะ
อันนี้คือ จริงๆอ่ะผมตั้งใจจะซื้อเองผมตั้งใจแบบผมไปดูไว้แล้วผมอยากได้มอเตอร์ไซค์สักคันว่า
เออ
คือตอนนี้มันเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วเราเริ่มจัดระเบียบงานได้แล้วถ้าเกิดว่าเราหมดจากการเหนื่อยของช่วงนี้ในการทำอัลบั้มช่วงนี้เราก็จะมีเวลาได้ จัดระเบียบกับตัวเองหมายถึงว่าช่วงไหนรับงานเราช่วงไหนเราจะขอเวลาพื้นที่กับตัวเองคือคิดไว้ว่าอยากมีมอเตอร์ไซค์สักคันเอาไว้ขับไปแบบ ไปทริปตั้งใจจะไปดูไว้แต่ทีเนี้ยผมก็ไป ดูไว้กับผู้จัดการก่อนแต่ก็ไม่รู้ว่าข่าวมันรั่วไปได้ยังไงครับพอถึงวันเกิดก็ รถก็มาจอดอยู่ที่บ้าน
โอ้ยเรียกว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยแบบแฟนคลับรู้ได้ไงอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าผู้จัดการแล้วแหละไปปล่อยข่าว โอ้ยที่แบบ ดีเกรงใจมากๆแล้วก็รู้สึกอยากจะขอบคุณทุกคนมากๆเรา ไม่รู้จะตอบแทนทุกคนยังไงนะครับก็สัญญาว่าจะทำหน้าที่ที่ทุกคนคอยผลักดันเราให้ดีที่สุด
อืม
ให้เต็มที่ที่สุดนะครับขอบคุณจากหัวใจเลยที่ยังรักกันนะฮะด้วยสถานการณ์โควิดเราไม่ค่อยได้เจอกันแต่ทุกคนก็ยัง
อืม
ไม่ทิ้งเรายังไม่ลืมเรา เพราะตีเองไม่ได้คาดหวังไม่คิดเลยว่าจะมีของขวัญมาให้
อืม
แบบนี้ด้วยซ้ำเพราะเราก็เกรงใจด้วยโควิดทุกคนก็เจอกันทั้งหมด ลำบากด้วยกันทั้งหมดแต่ทุกคนก็ยังให้เราด้วยหัวใจจริงๆก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงพี่น้อง KLT พี่น้องครอบครัวชัยณรงค์มากๆจริงๆครับ
อืมค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ